สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ล Big Scooter นะครับ วันนี้ผมมี BMW C หกห้าศูนย์ จี ที มานำเสนอเพื่อนกัน อันนี้เป็นโมเดลใหม่แล้วนะครับ ตัวที่เป็นท้ายรุ่นใหม่แล้ว ก็คือเป็นท้ายปัจจุบันนั่นเองนะครับ เป็นท้ายเหมือนตัวไฟท้าย เค หนึ่งหก นะครับ คันนี้ผมให้ทะเบียนเลขนี้ไปเลยนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ รอจุฬาสอรอลิงสอเสือสองสองนะครับ เลขสวยอยู่นะ มีท่อเดิม เอ้ยไม่ใช่ มีท่อแต่ง Akrapovic มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อตรงรุ่นของรถรุ่นใหม่เนี่ยโฉมใหม่นี่จะเป็นท่อสองรูแบบนี้นะครับ ตัวจุก silencer ยังไม่ถอดออกนะครับ คันนี้รถสีขาวสีเดิม แล้วก็ทำสีล้อเป็นสีฟ้า สีฟ้านี่ก็คือเป็นสีฟ้าเดียวกับตัวโลโก้นั่นเองนะครับ ก็ มันทำให้รถดูสวยขึ้นนะผมว่าดู ดู ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ขาวตัดฟ้าเป็นโลโก้ BMW นะครับ ก็รถส่วนอื่นก็เป็นรถเดิมๆนะครับ ก็คือแค่มีแค่ตัวท่อ Akrapovic แท้ ท่อใบนี้ก็ สามหมื่น กว่าบาทนะ แล้วก็มีตัวยึดแรมเมาส์ด้านบนนี้ให้นะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ แล้วก็คันนี้วิ่งไม่เยอะวิ่ง สองหมื่น กิโลนะครับ เพิ่งจะ สองหมื่น กิโลดีกว่า นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ยางคันนี้ยางใหม่นะครับ เป็น Bridgestone Battlax นะครับ เอส ซี นะครับ ให้ดูสภาพรอบคันแล้วกันนะครับ ก็คือคุณได้ยางใหม่ไปนะครับ แล้วก็ อ่าของเหลวผมเปลี่ยนใหม่ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้เดี๋ยวผมแถมเปลี่ยนยาง ไอ้เปลี่ยนสายพาน Malossi ใหม่ให้หนึ่งเส้นนะครับ สายพานก็มูลค่า เจ็ดพันแปดร้อย บาท นะครับ สายพานของ Malossi เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลขไมล์เพิ่งจะ สองหมื่น กิโล สองหมื่น หลักร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงดีลที่ต้องเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนให้ครับ นี่ยางใหม่ๆนะ นะครับ รถสภาพสวยนะครับ ไฟท้ายไฟหน้าสวยใสเลยนะครับ เบาะยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเลขกิโล โอ้แดดอย่างร้อนอ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเลยดีกว่า โอเค สองหมื่นสามร้อยหกกิโลนะครับ สายพานเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปลงให้อีกทีหนึ่ง ชิวแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นชิวไฟฟ้านะครับ ต่ำก็ได้สูงก็ดี นะครับ ตอนนี้มีไฟเตือนอยู่นะครับ คือไฟเตือนเรื่องของแรมนะครับ เพราะว่าหลอดไฟหน้าเนี่ยลูกค้าเขาเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี มา ซึ่งค่ามันอาจจะไม่ตรงทำให้มันโชว์ว่าหลอดไฟขาดนั่นเอง แต่ว่าไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ แต่ทุกอย่างเลยทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ ทั้งไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงเป็น แอล อี ดี แล้วก็ไอตัวพลาสติกตัวนี้ตัวบังขอบกระจกเนี่ยมันชอบหล่นหายนะครับ ที่ด้านขวาอยู่นะด้านซ้ายหลุดหายไปแล้ว ไอตัวเนี้ยมันเป็นข้อเสียของ BMW รุ่นนี้เลยนะ มันใช้ล็อกแค่กิ๊บเบาๆกดลงไปอยู่นะครับ แต่ว่าพอขับขับบางทีมันก็หลุดหาย เอาผ้าไปเกี่ยวหน่อยก็หลุดได้นะครับ แต่ชิ้นนี้เดี๋ยวผมเบิกให้ใหม่นะครับ ชิ้นนี้ก็ราคาพันกว่าบาทเกือบ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเบิกให้ใหม่นะครับ ก็ ในส่วนของคันนี้ก็จะ อ่าเป็น BMW C หกห้าศูนย์ จี ที แล้วก็รถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่ง สองหมื่นสามร้อย กิโล สายพานเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ยางเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ราคาเปิดกันที่ขำๆไปเลยดีกว่า นะ ยางก็ใหม่ สายพานก็ใหม่ ยางกับสายพานนี่ก็มี สองหมื่น นะ แล้วก็มีไอ้ตัวกรอบที่ผมต้องเบิกให้ใหม่ด้วยนะครับ กรอบกระจกนะครับ รถสีเดิมนะครับ สวย ราคาคันนี้ผมขายพร้อมเลขทะเบียน สองสอง นี่ไปเลยนะครับ ในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สนใจไงติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ สำหรับ BMW C หกห้าศูนย์ จี ที คันนี้ นะครับ สองเจ็ดแปด คุ้มครับ ได้ยางใหม่ ได้สายพานใหม่ ใช้ยาวๆ ใต้เบาะกันบ้างเดียว เดี๋ยวให้ดู เกะซ้ายเกะขวานะครับ รถคันนี้ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ เข้า service ไป ตอน หมื่นเจ็ดพัน โลนะ แล้วก็ ไปเข้าอีกที สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่าไม่ต้องถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ เดี๋ยวตาเบิ้ลเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่นี่แหละ อืม ใต้เบาะสวยๆ มีไฟส่องใต้เบาะเรียบร้อยนะครับ พรมข้างในสะอาดสะอ้าน นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามสวัสดีครับ